แล้วหนูชอบสัตว์เลี้ยงของ ของอัศวินโคกระดูกมากมันเหมือนจิ้งจอกเก้าหางอ่ะแม่จ๋า
จ้า
แต่หนูจำชื่อมันไม่ได้แล้ว
อืม
แต่มันมันชื่อว่าบอนตา
ใครนะ
ไม่ก็สัตว์เลี้ยงของอัศวินโคกระดูกไง
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
มันชื่อบอนตะบอนตะ
บอนตะ อ่าฮะ
เขาเหมือนเก้าหางแต่หนูก็ไม่รู้นะเขามีกี่หางนะเพราะตัวเขีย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 วขาวขาวๆอ่ะ
ใช่ อืม เหลืองเหลืองอ่ะ
เหลืองขาวขาวเหลือง
อ๋อ
อืม
เหมือนขี้อะเหรอ
ไม่เหมือนแต่เขาเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนที่สุดเลย
อืม
อ่อนเหมือนสีที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
เขาตัวเล็กมากเลยนะ
แต่เขา
อืม
เล็กเท่ากับแมวอ่ะ
ตัวเล็กประมาณ
อ่าฮะ
เท่าแมวอ่ะ
เขาเล็กประมาณเนี้ย
เล็กเท่าผาลาย
ใช่
อืม
ตัวเท่าผาลาย
แต่ว่ามีเก้าหางนะมันเหมือนผาลายตัวสีลาย
อืม
ตัวลายเก้าหางเป็นว่าขาลอย
ตัวไม่ได้ลายหรอก
<laughs>
เก้าหาง
อะไรก็หา
ขาลายเก้าหาง
แต่มันชื่อบอลตะ
เออ
แล้วลูกมัน
บอลตะน่าจะ
พอพอลูกมันคลอดลูกออกมา
หมาย
ลายเก้าหาง ลายสองเก้าหาง
หนูอยากรู้จังเลยว่าถ้าบอลตะมันคลอดลูกมันจะลูกมันจะเป็นยังไงแต่มันไม่มีฉากที่เขาไม่มีฉากที่บอลน้องบอลตะคลอดลูกเลยเพราะว่ามันไม่มีบอลตะเหมือนกันอ่ะ
อืม
อ๋อ
แต่เป็นคอกระดูกก็คิดว่าบอลตะมันเป็นสัตว์สัตว์ตัวใหญ่น่ากลัวแต่อ้าวเฮ้ย
ตอนแรกอ่ะมันมัน มันกัดอัศวินกระดูกอัศวินกระดูกก็เลยใช้เวทมนต์ทำให้มันแผลหายอ่ะ
แล้วแล้ว ไอ้บอลตะ
มันก็เลย
อัศวินโคกระดูกก็ตั้งชื่อให้แล้วก็เชื่องเลยเชื่องเลยเชื่องเลย
เออ พอรักษาแผลให้เสร็จปุ๊บเชือกปั๊บเลย
แล้วอัศวินโคกระดูกก็ตั้งชื่อให้มันว่าบอลตะจัง
รู้ไหมตอนแรกมันก็ตั้งชื่ออยู่นะแต่มันไม่ชอบแล้วพอมันเห็นพออัศวินโคกระดูกเห็น บอลตะนี่มันน่าจะแปลว่า อันนี้แหละมั้งบอลตะน่ะมันน่าจะแปลว่า น่าจะแปลว่าเก้าหางอ่ะ นี่เดี๋ยว
โห ดูสิลายนั่นมันขยับได้ด้วย ที่ดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไร
เนี่ย
แสงสะท้อนลูก
ใช่
เดือดร้อน
ติชิก็ติชิ
เออไม่ใช่ไม่เห็นอ่ะ
มองดูเดี๋ยวก็มี
เงาบนหลังคาเนี่ย
อืม
กับแถวข้างหน้ารถอ่ะ
กิเก้ค่ะเอากระเป๋าเดินทางมานี่หนูใส่อะไรมาในนั้นบ้างหรือ
เสื้อผ้าแล้วก็แปรงสีฟันกับยาสีฟัน ไปแค่เนี้ย
ว่าของเมธีล่ะ
หนูก็เหมือนกัน
เหรอ
แต่เอาของเล่นมาด้วย
ของเล่นอะไร
ของเล่นกอซิลล่าไง
อ๋อ
แล้วเมธีก็ยังเอาน้ำมาอีกอ่ะ
อ่าฮะก็ดีแล้วเผื่อหิวน้ำ
แต่หนูไม่ได้อาบน้ำ
พอหนูวันนึงนี่น่าจะประมาณสองสามลิตรน่ะ
รออยู่ตัวเล็กทำไมดื่มน้ำเยอะจังอะคะ เพราะว่ามันร้อนอะเนาะ
แม่จ๋าทำไมเอาแอร์ลงอ่ะเอาขึ้นสิหนูไม่เย็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วหนู
แอร์มันเย็นได้เท่านี้อะลูก หนูมาปรับเองได้ไหมแม่ขับรถ มาหนูข้ามมาปรับเองมา
เฮอยู่ข้างหน้านี่เลย
เราไปหาคนชวดกันนะ กว่าจะไปถึงก็เย็น ไปหายายป้อม แล้วก็ไปหาคนชวดตอนทุ่มหนึ่ง
ยายป้อมอยู่ที่ไหน
หืม
ยายป้อม
ตอนนี้เหรอ อยู่ที่ลำพูนอะ